ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ สิฮอดปีใหม่ครับ สิฮอดปีใหม่ รู้สึกว่ารถมันหลายนะครับ Winya ไปตลาดเมื่อวาน รถก็หลายหลายนะครับ ฮู้ได้เลยว่าลูกหลานที่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าคนทางอื่น มาเที่ยวปีใหม่นะครับ มาเที่ยวปีใหม่บ้านเจ้าของ หรือมาเที่ยวแถวเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ Winya ก็เลยสิอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สิพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งว่ารถในถนนแต่ละสายเนี่ย เป็นจั่งใดแน่ Winya เริ่มคลิปตรงหน้า อบต. อบต. นะครับ อบต. ทุ่งโป่งเนาะ บ้าน Winya นี่แหละครับเนาะ ครับ อบต. ทุ่งโป่งนี่แหละนะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศรถนะครับ ที่แล่นไปแล่นมาในถนน ไปขอนแก่นนี่แหละ ในเขตขอนแก่นพอนะครับเนาะ บ่ไปทั่วหรอก พอไปทั่วมื้อนี้มันก็บ่เบิดดอกครับเนาะ ไปทั่วก็สิบ่เบิดนะครับ เอาแต่ในเขตที่ Winya ไปได้นะครับเนาะ ตอนนี้ Winya เริ่มอยู่ที่ อบต. นะ อบต. ทุ่งโป่งนะครับ สิมุ่งหน้าเข้าไปทางขอนแก่นพุ้นล่ะนะครับ สิเริ่มคลิปจากถนน รถทางแยกมิตรภาพนะครับ หม่องทางแยกม่วงหวานนะครับ ไฟแดงนะครับ เข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ หลังจากเขื่อนอุบลรัตน์แล่นออกไปนี่แหละครับเนาะ Winya สิเริ่มจาก อบต. มุ่งหน้าไปทางขอนแก่นนะครับเนาะ วันนี้วันที่ 27 นะครับ 27 ธันวานะครับ มื้อนี้เริ่มคลิปเนาะ 27 รถก็ยังหลายส่ำนี้ 28 29 30 ถึงวันที่ 1 ที่ 2 คนคือสิเพียบนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง ประชาชนคืน ประชาชนที่ข่าวกลับมาบ้านสิเป็นจั่งใด กลับมาเที่ยวปีใหม่นะพี่น้องเนาะ แค่คุยอยู่นี่รถก็แล่นย้วยๆนะครับ เข้ามาบ่ได้ขาดสายเลย เบิ่งดู เห็นปะ บ่ว่าทั้งหน้าทั้งหลัง เอ้า ไปลุยกันพี่น้องเนาะ ไปลุยเบิ่งนะครับ ว่ารถสิหลายส่ำใด ถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับ ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เด้อครับเด้อนี่ สมมุติว่าออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มาแล้วกันเนี่ย เห็นปะ รถเลี้ยวเข้าแซว โอ้ย สะท้อนแสงแฮงนะพี่น้องเนาะ สะท้อนย้อนแสงจักหน่อย ถ่ายยามมื้อเช้า ช่วง 8 โมงกว่าๆนะครับเนาะ Winya สิไปเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นหยังดอก อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ หรือเห็นในช่วงเทศกาลปีใหม่สิฮอดเนี่ย ว่ารถมากน้อยส่ำใด โอ้ย เบิ่งดูครับ เอาเด้อ นี่รถที่เข้ามาเขื่อนเด้อนี่ครับ Winya หันหลังให้ทางตลาดอุบลรัตน์นะครับ ทางเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้าไปทางอำเภอน้ำพองหั่นนะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถนนเส้นนี้ละนะครับ ทางหลวง เอ้า หมายเลขหยังเพิ่นลืมจ่อยว่าหั่นนะครับ โอ้ย ข้าจะคิดหลายก็ลืม <laughs> โอ้ย เอา พี่น้องบ่ว่ากันนะครับเนาะ ครับ เอา พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่ารถเวลาส่ำนี้ เวลา 8 โมงกว่าๆ ส่ำนี้ รถก็ยังมีนะครับ คือหน่วยงานต่างๆ นะครับ ก็เร่งเคลียร์งานให้มันจบนะครับ ให้มันจบ ให้มันแล้วเนาะ ภาพอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้อง ตะเว็นมันส่องสาดมาแบบเต็มที่เลยนะครับ หันหน้าออกไปทางอำเภอเมืองหวาน ทางถนนมิตรภาพนะครับนะ ด้านทิศตะวันออกพุ้นละนะครับ มันเลยเป็นย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เชื่อได้เลยว่าพี่น้องประชาชนนะครับ เริ่มทยอยกลับมา เพราะ Winya ได้ติดตามข่าวทีวีหลายๆ ช่อง บอกว่าคืนประชาชนเริ่มทยอยกลับภูมิลำเนาแล้ว เพื่อไปฉลองเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลปีใหม่นะครับ ไปเคาน์ดาวน์กับพี่กับน้องอยู่บ้านจั่งซี้นะครับเนาะ กะคันมาก็บ่ผิดหวังครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ยามกลางคืนนี่ บ้า ปากแตก <laughs> ปากแตกแล้วครับ ขณะวันที่ 27 นะครับเด้อนี่ 27 ธันวานี่นะครับ อากาศเย็นจ้อยเลยยามมื้อเช้า ยามคืนนี่ห่มผ้าสองชั้นบ่อุ่นเลยนะครับ ถือว่าเย็นแล้วนะ ก็ได้ว่ากันอยู่ว่าปีนี้บ่หนาวซั่นว่า ก็บ่ได้เตรียมเสื้อหนาวแล้ว ตักทั้งเหนือ ทั้งลม ทั้งหนาว มุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้อง เอา แจ้งให้พี่น้องทราบนะครับ ก็ถือว่าเย็นอยู่นะครับ อากาศเย็นอยู่เด้อนะครับ พี่น้อง อากาศเย็นอยู่นะครับ พี่น้องกลับมาบ้านมาซองกะเตรียมเสื้อหนาวมานำเด้อนะครับ เตรียมเสื้อหนาวมาพร้อมนะครับ นะครับ มุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพหรือถึงอำเภอน้ำพองน่ะนะครับเนาะ รถก็เริ่ม นี่มันยังเช้าอยู่เด้ครับ รถก็ยังมีประปรายเนาะ บ่ทันได้สวยปานใด ผมเชื่อได้เลยว่าประชาชนผู้เพิ่นอยากมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ก็อยากมาเนาะ จั่งมื้อวานนี่ พี่น้องก็เดินทางมาจากอำเภอสีชมพูนะครับ สิเดินทางไปสกลนคร ก็มาแวะบ้าน Winya ก่อนนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ เครือดองครับ กับบริษัทหลายๆ บริษัทก็เริ่มปิดแล้วนะครับ ปิดงานนะครับ ปิดงานเพื่อให้คนงานกลับมาฉลองเคาน์ดาวน์นะครับ เคาน์ดาวน์ เคาน์ดาวน์ เริ่มแล้วนะครับ ติดตามข่าวทีวีหลายๆ ช่องก็บอกว่าประชาชนเริ่มทยอยเดินกลับ ทางขนส่งเพิ่นก็ได้นะครับ เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมนะครับนะ รถโดยสารรองรับนะครับ รองรับไปคืนประชาชนที่จะกลับ เดินทางกลับภูมิลำเนาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายอีสาน สายเหนือ สายอีสานใต้ อีสานเหนือนะครับ พร้อม ความพร้อม ว่าซั่นว่านะครับเนาะ ก็ดีใจนำนะครับ บ่คือตะกี้ สมัยตะกี้ตอน Winya ไปเฮ็ดงานเนาะ นั่งรถเมล์กลับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ท่ารถ คันใดก็เต็ม เอามาเสริมก็เต็ม ไปอัดกันยืนพี่น้อง ยืนตั้งแต่พุ้นล่ะกรุงเทพฯ ฮอดบ้านเฮากัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอนซาดกี้เนาะ ก็มีการร้องเรียนกันนะครับ เอ้า รถก็เริ่มหลายเด้อครับเด้อ เห็นว่ารถก็เริ่มหลายแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ย่วยย่วยแล้วนะครับเนาะ รถเริ่มหลายแล้วนะครับ กะพี่น้องคันเดินทางมาแถวบ้านเฮา คันเมื่อยก็พักผ่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายเลยล่ะ ปั๊มน้ำมันก็หรูหราสุดยอดแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมันเขาเจ้าก็หรูหราสุดยอดเลยนะครับเนาะ สุดยอดแล้วล่ะนะ พักดื่มเครื่องดื่มสักหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แยกบ้านโคกสูงนะครับ แล้วก็หมอลำ หมอลำนะ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ที่ฮอดนี่ หมอลำบ้านโคกสูงวงใหญ่นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยบ้านโคกสูงเลี้ยวขวาเข้าไปนี่ละ หันเฮานั้นหันหน้ามาทางจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ นี่บ้านโคกสูงนี่นะครับ ไฟแดงโคกสูง เขามีเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดหยังเพื่ออันนั้นแหละพี่น้อง เพื่อไว้บริการประชาชนผู้เดินทางนะครับ ก็ได้ติดตามคลิปนะครับ ช่องยูทูบเบอร์ช่องดังนะครับ บอกว่าถนนมอเตอร์เวย์นะครับ มอเตอร์เวย์ช่วงปากช่องถึงโคราชมับเลยเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะเปิดวันที่ 28 นะ เปิด โอ้ รถหลายเลยพี่น้องเอ้ย บาดเนาะ ถึงเข้าถึงออกเห็นไหม เริ่มสวยเริ่มหลายรถพี่น้อง เอาสังเกตเนาะ เอา ก็ขอให้เอฟซีเดินทางโดยปลอดภัยทุกคนนะครับนะ ก็ขับรถโปรดระมัดระวัง เพราะรถมันหลายขึ้นเนาะ มันสิหลายขึ้นปกติหลายเท่าเลยพี่น้อง รถนี่ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่นะ เพราะว่าประชาชนกลับบ้านกลับซองนะครับ นี่เห็นบ่ครับนะ พี่น้องคงสิเห็นบ่ รถมันหลาย รถแล่นสวนทางก็หลาย รถเลี้ยวก็หลายนะครับ ผู้สิไปสิมานะครับพี่น้อง ก็ขอให้เอฟซีจงระมัดระวังเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงปีใหม่นี่ก็สิ อากาศก็สิแห้งแล้งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อากาศจะแห้งแล้งสักหน่อยเนาะ อากาศแห้งแล้งสักหน่อย อาจสิแดงๆ บ่เขียวชุ่มชุ่มชื่นคือหน้าฝนนะครับเนาะ ภาคอีสานเฮาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ถ้าเกิดว่านะครับ เป็นหน้าแล้งก็สิแห้งแล้งจักหน่อยนะครับเนาะ บ่ว่าอยู่ทางใดนะครับ คันหน้าแล้งนี่ก็สิแล้งจักหน่อยอยู่นะครับ แห้งแล้งจักหน่อยนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ครับ บางทีรถที่แล่นมันอาจจะมีเสียแน่ นี่เห็นบ่นี่ ได้ลากจูงกัน เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละนะครับ มันก็มีหลายอย่างนะครับ หลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะ อาจสิรถเสียแน่ ขวางทางจราจรแน่นะครับ รถมันส่วนหลายบาดเนี่ย ผู้เข้าผู้ออก เห็นบ่เนี่ย เบิ่งดูนี่ มอไซค์ก็มีแน่เนี่ย รถยนต์มันก็แล่นหลายขึ้น เห็นบ่ครับ ปรากฏว่ารถสิมากขึ้นจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ รถสิหลายขึ้นกว่าเก่าน่ะนะ ไปเว้าซื่อดอกนะครับ คืออธิบายพี่น้องเข้าใจว่า รถก็สิเพิ่มมากขึ้นจักหน่อยนะครับ ถนนอาจสิหลายกว่าเก่า เพราะว่าหนึ่ง รถพี่น้องประชาชนที่กลับมาบ้าน อาจสิพาพ่อแม่มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แน่ เพราะว่าในเขตภาคอีสานนี่ ขอนแก่นนี่ เขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็ถือว่าติดอันดับเนาะครับ แหล่งท่องเที่ยวเนาะ ก็ยูทูบเบอร์หลายท่านที่ลงช่องนะครับ Winya ก็ดีใจนะครับ ในฐานะเป็นคนเขื่อนอุบลรัตน์โดยกำเนิดนะครับ ก็ดีใจว่าเขาเจ้ามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์แล้วเขาเจ้าติดอกติดใจนะครับ เที่ยวแล้วก็ยังมาเที่ยวอีก เที่ยวแล้วมาครั้งก็ต้องมาอีก มาที่หนึ่งก็ต้องมาอีก มาที่สอง มาที่สาม ใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายหลายอย่างไหมครับ ก็คือมาชมเขื่อนสวยๆ น้ำเขื่อนสวยๆ เห็นว่าก็ขึ้นไหว้พระ ขึ้นไหว้พระหลวงปู่ขาว หลวงปู่ใหญ่ หลวงพ่อปู่วัดภูพานคำเนาะ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ขาวใช่ไหมครับ นั่งเทิงภูไหมนะครับ อันพี่น้องขี่รถมาเขื่อนอุบลรัตน์ก็สิแนมเห็นเพิ่นองค์ใหญ่ๆ นั่งอยู่เทิงหั้นนะครับนะ นะครับ บางทีโชคลาภ นะครับ ขอโชคขอลาภเพิ่นนำนะครับ Winya เคยไปขอ โอ้ ได้โชคลาภอยู่เด้นะครับเนาะ ครับพี่น้อง เพราะว่าทางถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ก็สิมีหลายหม่องนะครับ เป็นอุตสาหกรรมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแถวโรงงาน SCG โรงงานกระดาษ โรงงานอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับเนาะ หลายอย่างหลายหม่อง โรงงานเริ่มขึ้นหลายนะครับ ก็เลยรถก็สิมากขึ้นจักหน่อยนะครับ แต่บางโรงงานก็เริ่มหยุดแล้วนะครับเนาะ แต่บางโรงงานก็บ่ทันหยุด ติดตามข่าวนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว เสาร์ที่แล้วนะครับ อยู่แถวกรุงเทพฯ แถวนู่นโรงงานก็เริ่มทยอยปิด ปิดนะครับ ปิดเพื่อให้คนงานกลับบ้านกันนะครับ มาฉลองปีใหม่กันเนาะ นะครับ ก็รู้สึกว่ารถเริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันเริ่มสวยนะครับเนาะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้บ่แม่นถนนทางตันเด้ครับ ข้ามไปถึงหนองบัวลำภูได้ ถ้าพี่น้องอยู่ในโซนขอนแก่น เฮาแล่นมาจากทางขอนแก่นแม่นบ่ สิไปเมืองเลย หนองบัวลำภูก็แล่นมาเส้นนี้ได้เลยนะครับเด้อ นะครับ วิ่งมาได้เลยนะครับ พี่น้อง อยู่ทางกาฬสินธุ์คือกัน แล่นผ่านนี่ได้คือกันครับ จะไปเมืองเลย หนองบัวลำภู แล่นเส้นนี้ได้เลยครับ ใกล้ด้วยนะครับ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส LPG ว่าจะเป็นโรงก๊าซธรรมชาตินี่ มีหมดนะครับ ครับ สวยงาม บรรยากาศนะครับเนาะ รถก็เริ่มหลาย เห็นไหมครับ รถปูนรถหยังก็เริ่มหลาย เพราะหนึ่ง เขาเจ้าสิเก็บงานให้แล้ว มันงานก่อสร้างต่อเติมหยังต่างๆ เขาเจ้าก็ต้องเริ่มนะครับ เริ่มเก็บงานเนาะ เริ่มเก็บงานให้เสร็จ ยังอยู่แถวบ้าน Winya ก็เขาเจ้าก่อสร้างอย่างลานเฮ็ดเฮือนจั่งซี้นะ ก็ช่างผู้มาเฮ็ดเฮือนก็หยุดนะครับ กลับบ้านกลับซองไปฉลองปีใหม่นำพี่นำน้อง นำพ่อนำแม่ นำลูกหลานเหลนโหลนนะครับ มันก็เรื่องธรรมดานะครับ รถก็เริ่มหลายนะครับ คลิปนี้นะครับ ให้ว่าชื่อว่าไปติดตามดูรถนะครับ ถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่เห็นว่ารถเริ่มหลายมาพี่น้อง เข้ามาปึ๊ดปึ๊ดบ่ได้ขาดสายเลยนะ ช่วงจะถึงช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้รถเข้าเขื่อนอุบลรัตน์มาเที่ยวเยอะไหมนะ คลิปนี้นะครับนะ พี่น้องข้ามมาติดตาม ถนนตรงนี้ที่มันชำรุดทรุดโทรม เขาเจ้าเฮ็ดแล้วเด้อครับเด้อ ตรงสิออกทางแยกนะครับ ตรงสิออกทางแยกนี่เห็นปะ นะครับ ตรงจะออกทางแยกนี่ นี่เห็นไหมครับนะ ตรงไก่ย่างหลายๆ นี่ครับ ไก่ย่างตำบักหุ่งหลายๆ นี่ล่ะนี่ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้แล้วเด้อ คือหันเฮามาจากทางขอนแก่นเลี้ยวเข้ามาทางเขื่อนอุบลรัตน์ ขึ้นมอนะครับ นี่ก่อนสิขึ้นมอนี่เห็นว่าถนนแล้วแล้วนี่สวยงามเลยเห็นไหมครับนี่ สวยงามแล้วนี่นะครับ นี่ โอ้ เหลี่ยมเลยพี่น้อง ฟิบเลยนะครับ นี่ไก่ย่างหลายๆ ครับ แถวนี้พี่น้องมาซื้อกินได้เลยนะ ก่อนเข้าไปชมเขื่อนนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมอเด้อ นี่ขึ้นมอนะครับ เพื่อไปเชื่อมถนนมิตรภาพนะครับนะ นี่นะครับ ก็เลยคลิปนี้ชื่อว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ รถเข้ามาเที่ยวเขื่อนเยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว Winya สิเลี้ยวซ้ายออกไปทางน้ำพองนะครับ เดี๋ยวไปธุระน้ำพองจักคราวนะครับนะ ก็สิจบคลิปอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับ ทางน้ำพองอะนะครับ บอกครับ นี่ขึ้นมอขึ้นมานะครับ ก็สิเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอน้ำพองนะครับเนาะ คันเลี้ยวขวาตรงไฟแดงข้างหน้าเนี่ย คันเลี้ยวขวาขอนแก่น เขาขอนแก่นนะ ขอนแก่นนะครับ เนี่ยคันเลี้ยวซ้ายก็ออกไปทางอำเภอน้ำพองนี่แหละครับ นี่เนาะ เห็นไหมพี่น้อง ปั๊บปั๊บนี่ ถนนมิตรภาพอยู่ข้างหน้าเฮาเห็นบ่นะครับพี่น้อง ถนนมิตรภาพอยู่ด้านหน้าเรานี่แหละ เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ธงใหญ่ๆ ธงใหญ่ที่เนี่ยเป็นอยู่ตอนนั้นคือเทศบาลม่วงหวานนะครับนะ เทศบาลเพิ่นเอาป้อมอยู่นะ นี่ครับ เปิดขวามือไปเขาขอนแก่นนะครับ ขวามือเขาขอนแก่นพุ้นน่ะ โอ้ รถเริ่มหลายเด้พุ้นน่ะ โอ้ ครับ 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 ระวังรถอ้อยนำเด้อครับ รถอ้อยหลายช่วงนี้เนาะ เอา Winya สิเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอน้ำพองนะครับเนาะ มาถึงน้ำพอง ก็คาดว่าอำเภอน้ำพองในถนนดีตลอดอยู่แล้วนะครับ Winya เคยไปเที่ยวนะครับ เคยผ่านไปอยู่นะครับ นี่นะครับ นะครับ มาทางอำเภอน้ำพองนะ Winya เลี้ยวรถมาทางอำเภอน้ำพอง ไปธุระน้ำพองจักคราวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งว่ากันว่าสิไปทางใดนะครับเนาะ โอ้ย ถนนสวยงามเลยละ โล่งเลยครับ เอ๊ะ รถลงก็หลายไหมครับ รถลงมา รถจากทางเมืองอุดรไหมครับ แล่นมุ่งหน้าทางขอนแก่นมาหลายแท้นะครับเนาะ นี่ เดี๋ยว Winya สิคุยจักคราวนะครับเนาะ พี่น้อง หันตรงไปพุ้นเข้าเมืองอุดรเด้อ ถนนมิตรภาพเด้อที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ถนนมิตรภาพเนาะ ถนนมิตรภาพนะครับ คันออกทางขวามือไปทางพุ้นก็คือขอนแก่นนะครับ เข้าขอนแก่น ถนนมิตรภาพพุ้นละ คำว่ามิตรภาพก็ไปฮอดสะพานข้ามแม่น้ำโขงไทยลาวเฮาพุ้นละนะครับ มิตรภาพพุ้นละนะครับ ครับ คลิปนี้พี่น้องคงสิได้รับชมนะครับว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่สิฮอดนี่ รู้สึกว่ารถหลายนะครับ รถหลายมากเลยนะครับ ถนนเข้าเขื่อนอุบลรัตน์แค่ถนนสวนเลนแคบๆ ตรงนั้น รถก็ยังหลายขนาดนั้นนะครับ อย่างที่เห็น แล้วถนนมิตรภาพระหว่างหม่องอำเภอน้ำพองเข้าขอนแก่นนี่สิเป็นจั่งใด เดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya เฮ็ดธุระแล้วก็อาจสิถ่ายพี่น้องเบิ่งระหว่างออกจากน้ำพองเข้าไปขอนแก่น รถสิหลายส่ำใด ประชาชนกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านมามากน้อยส่ำใดสิได้เห็นนะครับ คลิปนี้หากมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ FC ใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ รถเริ่มหลายเนี่ยพี่น้อง โอ้ย มึงดู กูด่ารถแม่พี่น้อง บ่ได้ขาดสายเลยแม่ ป๊าด ขนาดมิตรภาพขาออกจากขอนแก่นเนี่ยครับ เบิ่งดูนี่ ว่าสิปิดคลิปปิดบ่ได้ครับ เอ้า ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ